เครื่องใหม่ดึงไม่ไหว เครื่องเก่าดึงยาก เปลี่ยนฝาลานเป็นฝาลานเบนซินช่วยสตาร์ทนะคะ ถอดน็อตสามตัวออกแล้วก็ใส่ฝาใหม่ได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ใช้งานโดยใช้มือควงนะคะ มันจะเป็นล็อกของมันใส่เข้าไป ดึงเข้าหาตัว หนึ่ง สอง สาม สามรอบพอ เบนซินเล็ก ปึ๊บ มาดิ นี่ เปิด on อยู่ไหนล่ะ เปิด on on ยัง แล้วก็มาเปิดโช้ค คันเร่ง คันเร่งนิดหน่อย เหมือนกับเราดึงฝาลานนะคะ แล้วเราก็มาสตาร์ทเลยนะคะ ตีนเหยียบก็ได้นะ แค่นี้จบนะคะ ฝาลานที่รุ่นเก่าสตาร์ทยาก แต่เครื่องต้องติดนะ เครื่องยนต์ต้องติดอยู่แล้ว ไม่ใช่ใช่ฝาลานช่วยชีวิตนะ เครื่องยนต์ต้องติดอยู่แล้ว โอเค ผู้หญิงดึงยาก ฝาลานดึงยากๆ รุ่นใหม่ซื้อไปหรือว่าเครื่องเก่าใส่ได้หมด ถอดน็อตสามตัวใส่น็อตสามตัวจบค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ร้านเจ๊โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ LINE ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์